ทำไมเรายังได้พบสตรีที่สำคัญ อ้าว ไหนเล่าความมาที่นายขวัญเมือง คือว่าควรไม่ควรแล้วจะทรงโปรดพระพุทธเจ้าค่ะ คือว่าทางกระผมกับได้ไปพบเห็นกับว่ามีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งครับ มีหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งมาไม่ทราบว่ามาจากแห่งหนตำบลใดเหมือนกัน แต่เข้ามาฆ่ายักษ์ตัวแล้วตัวเล่า เข้ามาฆ่าทีละตัวทีละตัวจนมาถึงองค์คำรามฤทธิ์ แล้วก็ได้ใช้ดาบครับ ฟันไปที่สะพายแล่นของทางยักษ์คำรามฤทธิ์จนตกจากหลังช้างแล้วถูกช้างเหยียบทับไปเลย เป็นอย่างนั้น แล้วตอนนี้หญิงสาวผู้นั้นล่ะอยู่ไหนล่ะ ควรไม่ควรแล้วครับ แต่ถ้าว่าตอนนี้หญิงสาวผู้คนนั้นนะครับ ได้หายไปครับ พอจบสงครามเสร็จแล้วก็หายไปเลยครับ หายไปครับ ถ้าอย่างนั้นเราขอสั่งคำประกาศเลยแล้วกันนะ ให้ไปประกาศทั่วเมืองป้อมแสงเพชร รวมถึงอาณาจักรใกล้เคียง ครับ ว่าผู้ที่ปราบยักษ์คำรามฤทธิ์เนี่ย หญิงสาวปริศนาที่ปราบยักษ์คำรามฤทธิ์เนี่ย ให้มามอบตัวที่วังนะ แล้วจะแต่งตั้งให้เป็นพระลูกหลวง ครับ รับโดยเกล้าโดยกระหม่อมพระพุทธเจ้าค่ะ พระจอมวังสั่งทำคำประกาศประกาศลาดทั่วรอบขอบเขตขัน อย่าช้าเนิ่นเชิญนาง ลับหลังวันหมายสำคัญความดี ไมตรีตรง แต่เรื่องเงียบเงียบไม่นี่ไม่ได้เข้า พระพันเก้ากลุ่มจิตพิษประสงค์ เฝ้ารอท่ายอดสตรี ที่ปางทรงแล้วจะตั้งองค์มงคลทอง คู่ครองวัง เอาละครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนั้น หญิงตุ๊กตาทองเนี่ยก็ไม่ได้มารับการแต่งตั้งไปเป็นพระลูกหลวงแม้แต่ประการใด แต่ทว่ามีครอบครัว มีหญิงสาวผู้หนึ่งครับ ชื่อว่าฉันทนา ได้เลือกฉาบฉวยโอกาสในครั้งนี้ โดยฉันทนาก็ได้คิดว่าหญิงสาวผู้นั้นเนี่ย ก็คงจะสิ้นชีพไปในสนามรบแล้ว จึงได้เข้ารับมอบตัวกับทางกรมวังและแต่งตั้งเป็นพระลูกหลวงต่อมา เอาละครับ ตอนนี้ก็ขอกล่าวมาอีกครั้งยังพระเจ้าดาวันแห่งชวาราช ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเป้าหมายในสถานที่ที่นัดไว้แล้วครับ โปรดติดตามหาความเข้าใจกันต่อไปนะครับ ตั้งแต่วันนี้ ว่าเจ้าชวาบ้านนายเพชร กับพวกพ้องเดินทาง2 เดือนครึ่งถึงป่าไม้ เพชรชราเลย ของใจยายจะเดียวดายว้าเหว่ได้อยู่เอกา ทั้งข้าวปลาสารพัดนี่แล้วใครจะจัดให้นี่แหละ เพราะว่าเรานั้นทิ้งยายให้ลำบาก อันนี้ว่ามากนักหนา องค์ละเด่นดาวัน มีปัญญาเจรจาปลุกปลอบประโลมใจ นายเพชรชราเนี่ยเป็นคนดีจริงๆ นะ ตลอดระยะเวลา 2 เดือนแห่งการเดินทางเนี่ย เราก็ได้ยินเสียงโอดครวญจากนายเพชรชราเนี่ยในทุกๆ วัน ว่าคิดถึงยายบ้าง ยายจะอยู่คนเดียวจะเป็นอย่างไร เพชรชราเนี่ยเป็นลูกที่กตัญญู ครับผม ผมก็คิดถึงยายจริงๆ นะครับ เพราะผมเนี่ยก็ปกติไปคอยเลี้ยงดูคุณยายแบบทุกๆ วัน นี่นะ เขาเรียกว่าเด็กกตัญญูนะ ไม่ทราบว่าควรไม่ควรแล้วครับ องค์ไหนได้นะ องค์ดาวันครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้เราถึงจุดหมายปลายทางแล้วไหมล่ะครับ เดินทางมาตั้งไกลอะ ตอนนั้นท่านบอกว่าผมจำไม่ผิดนี่ว่า 2 เดือนนะครับ ไม่ทราบว่าถึงแล้วไหมครับ นี่ก็ใกล้ 2 เดือนว่าๆ เลยครับ ก่อน เอาละ อยากจะบอกทุกคนแล้วว่าตอนนี้เนี่ยเราถึงแล้ว ฮะ ไอ้ไรนะครับ ถึงแล้วนะสิ เห็นภูเขาด้านหน้าตรงนี้ไหม ไหนแล้วครับ อ๋อ ภูเขาตรงนี้ ใช่แล้วนายเพชรชรา และนี่แหละคือสถานที่ที่เราจะมากัน อ๋อครับ แล้วไม่ทราบว่า ขุมทรัพย์ที่ว่าละอยู่ตรงไหน ก็อยู่ใต้ภูเขาแห่งนี้ไงนายเพชรชรา แหล่ส่งหัวแปลกๆเหรอ เมื่อคิดเหมือนกันไหม B1 กูว่ากูคิดเหมือนกันล่ะ B2 กูว่าเขาจ้างเรามาขุดเขา เดี๋ยว เดี๋ยว กูว่าเราไม่ลงรอยกันแล้ว B2 กูคิดว่าเขาจ้างมา กูว่าจ้างมาขนหิน กูว่าจ้างมาขนสมบัติอะไรแบบนี้ แล้วไซมึงไปคิดว่าขุดเขาอะ มึงแลเหรอเนี่ย มึงแลภูเขาเหรอ แล่นะเนี่ย ภูเขา แล้วกูว่าเขาจ้างโม่เรามาขุดเขา เอ้ย กิดเปรตเปรต จ้างโม่เราสามคนมาขุดเขา เบลอ แล้วไม่ทราบว่าขุมทรัพย์ที่ว่าเนี่ย ถ้ามันอยู่ใต้นี้เราจะไปเอายังไงล่ะครับ นี่แหละเราจะเล่าตั้งแต่วันนี้ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย ถ้าเพื่อเป็นการไม่ให้มันยากเกินไปนะ เราจะฝากสามตัวเนี่ย สามคนเนี่ย ไปหาฟืนหาไฟมา หาฟืนหาไฟ ใช่ ไปหามา ครับ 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 เดี๋ยวผมไปหาฟืนมาเอง ไอ้เท่ง ไอ้เท่ง ไอ้ตรง มึงหาไฟนะ ได้ ได้ หาไฟ หาไฟ ลักเอาในวัดเนี่ยมันมีมั้งไอ้ต้องสองสามอัน ไม่ได้ เอาไอ้ตามเรื่องตอนนี้ ตอนนี้เราอยู่ในป่ากลางทะเลทราย ไอ้ไรป่ากลางทะเลทรายวะ เนี่ย เอาตา เอาตา เดี๋ยวกูไปหาฟืนหาไฟก่อน เอา กูไปหาฟืนก่อน เอ๊ะ ไอ้ควรไม่ควรนะครับ ควรไม่ควร พอฟืนแล้วนี่ครับ เอาไฟใช่ไหมครับ ใช่ เอาไฟด้วย มีไฟแช็กไหมครับ อะไรไฟแช็ก ไม่รู้จักแล้วดิ ไฟแช็กที่โดที่เขาจุดบุหรี่ จุดบุหรี่ กูไม่รู้จักไฟแช็ก กูใช้เทียนในการจุดบุหรี่ เอ้า ดับมือกัน หินเหล็กไฟอะครับ หินเหล็กไฟ อ๋อ หินเหล็กไฟ กูไม่มีหรอก ไม่มีครับ ใช่ แล้วอีจุดปืออะครับ ไปหาวิธีเอาเองดิ เดี๋ยวผมนิดหนึ่งครับ ผมขอสูตรนิด สูตรอะไร ไอ้สูตรไอ้หินเหล็กไฟอะไรอะนะ ก็หินเหล็กไฟเนี่ยเป็นนักร้องไง จะไม่รู้จักเหรอ อ่ะ แหล่ส่งอะไรกันยับ ก็ดูวิธีการใช้หินเหล็กไฟ หินเหล็กไฟเนี่ยมันต้องเอาหินนะ มาเทาะกับหินเหล็กไฟ เอาไหม เอาหินเหล็กไฟเนี่ยมาเทาะกับของแข็ง เอาหินเหล็กไฟมาเทาะกับของแข็ง ใช่ ฮะ ครับ ครับ โอเค เข้าใจแล้ว พี่เท่ง พี่เท่ง พี่เจ้าเท่ง ตามมา แหล่ส่งมีอะไรเหรอ เอา เดี๋ยวผมไปหาผ้าครับ นั่งรอตรงนี้บ้างนะครับ นั่งรอตรงนี้บ้าง ก็รีบไปใช่ปะ ครับ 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 เอาละ ส่วนนายเพชรชลาเนี่ยก็ตามเรามาแล้วกัน ครับผม เอา ไอ้เท่ง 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 มาทางนี้ เดี๋ยวกูหาฟืน กูหาฟืน มา มา มานะ เด้ เด็กเดียวกูเห็นกิ่งไม้ตรงเด้ ตรงเด้ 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 เด้ เด้ เท่ง เท่ง มา รีบมานะเท่ง เอา มาแล้ว เอา อุ้ย มาจากไหนนี่เท่ง มาเด็กเดียวนายหนังหยิบสลับแขนกันแล้วนะ มันก็นั่นเลย หนังหว่าละหยิบรอไว้แล้วก็จังไอ้รีบโยนลูกมานี่ เอาแน่นะเท่ง เด็กเดียวกูเห็นกอตรงนี้นั่นน่ะ กิ่งไม้สีน้ำตาลกำลังดีฮะ แต่กูหยิบ เอา ไอ้เท่ง งู ไอ้เท่ง เอา ไอ้ไหร ไอ้ไหร ไอ้ไหรอยู่ กูฉวยได้งูเลย แล้วไซไปฉวยพรือได้งูแล้ว ตกใจไหมล่ะ กูเห็นสีน้ำตาล กูนึกว่ากิ่งไม้สุดท้ายได้รังงู นี่ดีนะ แต่เดียวกูเหยียบแล้วกูได้ยินเสียงเปาะของไข่พอดี แล้วกูลุกออกมาทัน อ่ะ เบลอ โดดเอากระบะตะกองนู้นว่ากอว่า กอนู้นว่ากอนู้น สาวว่ากูมองผิดกอเด็กเดียว ไอ้ไหร เฮ้ย พี่เจ้าเว้ย กูว่าแถวนี้มันลานนกหว้านี่ ไอ้ไหรเล่าลานนกหว้า ไอ้ไหรเล่าลานนกหว้ามาดิ แป๊บ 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 ดับมือก็เล่าคนเสร็จลูกมานี่ นี่กูเชื่อว่าแถวนี้นี่ลานนกหว้า ไอ้ไหรลานนกหว้า นี่มึงเล่าให้ชัดเจนดิ เอาลานนกหว้า เอา ไอ้ถ้าว่าลานนกหว้าคือไอ้ไหร ไอ้ลานนกหว้าโด ที่คนก็เอาไว้ทำเบอร์ ลานนกหว้านี่เขาทำเบอร์ เออ มันแล้วก็ทำเบอร์ไอ้ไหรตรงไหนอยู่ ลานนกหว้ามันก็เปรียบเสมือนโด โด ไอ้ไหรแล้ววะ เอาวะ โด ส่วนตรงนั้นนะของผู้หญิงนะ แต่ว่าไม่มีขนนะ เขาเรียกว่าลานนกหว้า เรียกลานนกหว้า เออ แล้วไซเขาเรียกพันนั้นนะ เด้ นก เด้ นกหว้าเด้ เวลามันอีทำรัง มันก็ไปจิกหญ้า มันจิกเอาที่พื้นแล้ว แต่มันจิก จิก จิก มันจิกจนไม่เหลือราก มันจิกจนเตียน แล้วมึงรู้วิธีทำเบอร์ไหม เฮ้ รู้เลยพี่เจ้า แล้วพรือ เด้ ก่อนอื่นเลยมันต้องใช้ผู้หญิงที่ไม่มีขนที่ตรงนั้น ไม่มี แล้วพรือเลย นั่นเนี่ยก็ต้องไปหาหมอเฉพาะทางแล้ว หมอทำเบอร์ แล้วพรือ อะไรก่อนอื่นก็เวลามึงขอเบอร์ที่ต้นไม้อะ ทำพรือ มันก็ต้องเอาแป้ง เอาผ้าสีมาพันๆ ก่อน แล้วมาเอาแป้งมาลูบๆ ถูๆ ฮะ เหมือนกันพี่เจ้า เอ้ กูว่าแปลกๆ นะไอ้เท่งอะ นั่นเนี่ย มีวันหนึ่งมีสองผัวเมีย เขาตัดสินใจว่าเป็นคนที่ ไอ้สองผัวเมียเนี่ยเป็นคนที่บ้าเบอร์ บ้าการพนัน ลุ้นหวย ลุ้นเบอร์ ลุ้นทุกอย่าง แล้วถูกมั้งไหม ถูก ถูก ถูกอะไร จริงเหรอ เออ ถูกพี่เจ้า ถูกจริงเหรอ เออ ถูก ถูกอะไร ถูกกินพี่เจ้า เบลอ วันหนึ่งตัดสินใจว่าทนไม่ไหวแล้วปิดซื้ออะไรกับปิด ซื้อแล้วเฉียวไป ซื้อ 70 ออก 71 เอา แล้วเพื่อ ปันนั้นก็เลยตัดสินใจเด้ ไปหาหมอทำเบอร์ แต่ว่ามันต้องการผู้หญิงที่ว่าไม่มีขนที่ตรงนั้นเนี่ย แล้วเมื่อไอ้ทำเบื่อ มันก็หายากใช่ไหม พอไปถามแล้วใครบอกมั่งว่าตรงไม่มีขนตรงนั้น นั่นมันก็จริง จนสุดท้ายตัดสินใจให้เมียโกนนะ ให้เมียโกน แล้วเพื่อ ก็ไปหาหมอ หมอก็แบบทำตามพิธีสวดมนต์หนึ่งครั้ง แล้วก็ทาแป้งลูบ ลูบ ลูบ ลูบพี่เจ้า แล้วขึ้นไหม ขึ้นเนี่ยไปเอา ขึ้นจริงเหรอ ขึ้น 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 จากกันค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ ขึ้น ค่อยๆ โผล่ไปแล้ว ไอ้เลยขึ้น ไอ้นั่นของหมอ สุดท้ายจบพิธี เลิกแต่บัดนั้น เมอเมอเป้จัด เอาไป ไปหากิ่งไม้ ไป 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 เอาพี่เจ้า พี่เจ้าหนุ่ยไปหา เดี๋ยวผมจุดไฟเอง เอา นี่ ไม่ผิดกอ รอบนี้ไม่ผิดกอ ไม่ใช่ลั่นนกหว้าอะไรมึงกันนะ เด็กเดียวมึงไปถามสูตรมาแล้วใช่ไหม ถามสูตรมาแล้ว มันต้องใช้หินเหล็กไฟ กับอะไรวะ กับของแข็งแววๆ เดี๋ยวตอนปืน พี่เจ้าก้มหัวมา เอา ก้มดูปืน ก้มดูปืน เอา ใช้เลยนะพี่เจ้า หินเหล็กไฟ เนี่ย เดี๋ยวผมไปเจอระหว่างทาง ดูนะ ผมนับหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวผมต่อให้ดู เอา หนึ่ง สอง สาม โอ้ย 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 เฮ้ ไฟติดแล้ว พี่เจ้าหนุ่ย เอาฟืนมา เอาฟืนพี่เจ้า เอาฟืน เอา เอาได้ ขอบคุณครับพี่เจ้าเท่ง พี่เจ้าหนุ่ย เอาได้ฟืนแล้ว ฮะ เจ้าดาวันครับ เจ้าดาวันครับ ได้เดียวครับ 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 ไหนเอามาสิวะนายทอง เอาครับ เฮ้อ ขอบคุณมาก เอาไปนั่งให้สบาย ครับ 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 เอาละ มา เดี๋ยวก็ต้องทำพิธีนะ เอาผงยาอาคม ที่สมสร้างทำลายล้างอาถรรพ์ นี่ว่าแก้ปัญหา ว่าเสกสัตว์ไส้ไฟฟันลันสุธา ที่หน้าผาคลาดเคลื่อนสะเทือนดัง เป็นหลุมลึกหลุมหายตามลายแทง สว่างแสงหลากศิลา นี่เต็มฝาผนัง ประตูทองพิสดาร สองบานฝังพื้นผนังจารึกชื่อ นี่ไอ้เพชรชา อ้อสายโซ่ทองคล้องสายอยู่ นี่ว่าดูวิจิตร ไหนเพชรชลามาดูทางนี้เดี๋ยว ครับผม โห เป็นอะไรที่สวยงามมากเลยล่ะครับ ว่าสายโซ่ทองคล้องสายอยู่ นี่ว่าดูวิจิตรธรรมศักดิ์สิทธิ์ สร้างสวยด้วยคาถา ปรากฏฉลาดเหตุเจตนาเพชรชลาจะเปิดได้ตำลายแทง เอาละเพชรชลาก็อย่างที่เห็นนะ ครับผม ก็คือนะ ประตูเนี่ย มันเป็นขุมทรัพย์ของพระเจ้าฟาโรห์อย่างที่บอกไปถูกกำชับมาแล้วว่าคนที่จะเปิดขุมทรัพย์ได้แล้วก็คือเพชรชลา ครับเอาเรามาฟังภารกิจ mission เอาละสิ่งที่เพชรชลาเนี่ยจะต้องเอาให้เราคือลูกแก้วที่ประดิษฐานอยู่ ลูกแก้วเหรอครับใช่ประดิษฐานอยู่บนศาลาเรือนไทยกลางถ้ำแห่งนี้แหละ แล้วผมจะเข้าไปยังไงล่ะครับตอนนี้มันมีโซ่ทอง คล้องอยู่เต็มไปหมด อ้าวถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะตัดอะไรก็ตัดไม่ขาดแล้วนะแต่ถ้าเป็นเพชรชลาเนี่ย แค่เอามือไปสัมผัสเบาๆเท่านั้น โซ่มันก็จะคลายออกในทันทีอ๋อครับทำอย่างนั้นใช่ แน่นอนว่าภายในถ้ำแห่งนี้มันเป็นถ้ำวิเศษ มันมีต้นไม้ต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยออกผลเป็นเพชรนิลจินดาต่างๆครับ เพชรชลาเดินเข้าไปครั้งแรกเนี่ยห้ามไปสนใจเด็ดขาด ห้ามเกิดความละโมบโลภมากนะให้เดินตรงไปแล้วไปอัญเชิญดวงแก้ว ตั้งจิตอุทิศฐานอัญเชิญดวงแก้วนี้มาครับผมเมื่อได้ดังนั้นแล้วเพชรชลาก็จะสามารถเก็บทุกสิ่งทุกอย่างภายในถ้ำแห่งนี้ได้ตามต้องการที่เพชรชลาเลย ครับผม เอาละนะขอให้โชคดีเพชรชลา ครับผม ผมจะไม่เป็นไรใช่ไหมครับไม่เป็นไรสิ ถ้าได้ดวงแก้วแล้วเนี่ย จะเก็บอะไรก็เก็บมาเลย เอามาเท่าไหร่ก็เอามาให้หมดนะ เมื่อได้ดวงแก้วแล้วเนี่ยที่เหลือทุกอย่างเราให้เพชรชลาหมดเลยเราเอาแค่ดวงแก้วเพียงอย่างเดียวอ๋อได้ครับงั้นก็ขอให้โชคดีครับ ว่าเพชรชลาตั้งจิตอุทิศถาน ว่าเทพไทยที่ประสด จงโปรดบ้านอภิบาลคุ้มกันอันตราย แล้วลงลุ่มลุ่มลึกไม่นึกลัน แผ่นดินลันฟ้าลงขนองซ้าย ว่าเปียงเปียงเสียงฟ้าบ้าทลาย เมฆกระจายคุ้มครอบจักรวาล พี่ลุ่นลอยโปรยปลายเป็นสายซับ อุกกาบาตพุ่งแวกแล้วแตกฉาน ในเพชรลาตัดสายโซ่ทอง ที่มันคล้องทวารโอทั้งสองบานเปิดขยาย พ่นสายอยู่ เอาละเราต้องแตะสายทองเบาๆเฮ้ย มันคลายออกจริงๆด้วย เราก็ลงไปเลยแล้วกัน เมื่อเจ้าเพชรลาเนี่ยได้ตัดสายโซ่ทองนั้นขาดออก เพชรลาก็ได้เดินไปตามเส้นทางคดเคี้ยวเลี้ยวรถ โดยผ่าท่ามกลางดงพฤกษาชาติต่างๆที่ออกผลเป็นเพชรนิลจินดาแต่นายเพชรลาก็ไม่ได้เกิดความละโมบโลภมากแม้แต่ประการใดก็ได้เดินมุ่งต่อไปจนไปถึงศาลาเรือนไทย ที่ประดิษฐานดวงแก้ววิเศษดังกล่าวไว้ อ้าว ดวงแก้วอยู่ตรงนี้นี่เอง เอาละเราต้องตั้งจิตอุทิศฐาน ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายกับผมนายเพชรลา ผู้ที่มีสิทธิ์ในการครอบครองดวงแก้วดวงนี้ ขอให้ข้าพเจ้าอัญเชิญดวงแก้วดวงนี้ได้สำเร็จด้วยเถิด แน่นอนครับว่าก็ได้จริงๆดังนั้นเมื่อเพชรลาได้ดวงแก้วมาแล้ว นายเพชรลาก็เอาดวงแก้วดวงนี้ใส่ไว้ในอกเสื้อแล้วรัดด้วยผ้าขาวม้า เอาผ้าขาวม้าเนี่ยคาดสะเอวไว้จากนั้นก็ไล่ตามเก็บเพชรนิลจินดา ตามทางเดินจนหนักอึ้งไปเลยทีเดียว ตรงนี้ก็เยอะแยะมากมายตรงนี้ก็เยอะไปหมด วันนี้ก็ถึงคราวที่เราจะได้เป็นมหาเศรษฐีแล้ว โอ้ยหนักมากเลยนะเนี่ย เอาละไปหาเจ้าดาวันดีกว่า เจ้าดาวันครับเจ้าดาวัน ว่าตะโกนกองลองเลียก เจ้าดาวันเจ้าดาวันครับ ผมได้ดวงแก้วที่ท่านต้องการแล้วหย่อนสายเชือกไปผมด้วย ว่าตะโกนกองลงเรียกเจ้าดาวัน ว่าแก้วสำคัญนี้ได้นี่ดังใจไหม แต่ลุ่มลึกขึ้นยากนี่ลำบากกายโปรดยอดสายเชือกช่วยมาด้วยกัน เจ้าดาวันครับเจ้าดาวัน น่าเพชรลาได้ดวงแก้วมาหรือยังล่ะฮะ ได้มาหรือยัง ได้มาแล้วครับท่าน แต่ว่าท่านครับโปรดหย่อนสายเชือกมาให้ผมก่อนจะดีกว่า อ้าวเดี๋ยวเพชรลาเอาดวงแก้วมาให้เราก่อนสิเพชรลา ได้โปรดถ้าเป็นการกรุณานะครับช่วยหย่อนสายเชือกมาให้ผมปีนได้ปีนขึ้นไปก่อนเถิด อ้าวเหมือนว่าเพชรลาจะฟังอะไรเข้าใจผิดนะ สิ่งที่เราต้องการตอนนี้เนี่ยคือดวงแก้ว ไม่ใช่ต้องการให้เพชรลาเนี่ยขึ้นมา ได้โปรดท่านฟังผมก่อน ได้โปรดท่านเนี่ยหย่อนสายเชือกมาให้ผมก่อนจะดีกว่านะครับ เพื่อที่ว่าผมได้ขึ้นไปได้สะดวกและเดี๋ยวผมจะส่งมอบดวงแก้วให้อย่างแน่นอนอ้าวเหมือนว่าเพชรลาเนี่ยจะฟังคำสั่งไม่ชัดเจนกูบอกไอ้มึงส่งดวงแก้วมาให้กู ได้โปรดหย่อนสายเชือกมาให้ผมก่อนจะดีกว่าอ้าวลวดลายแน่ๆเพชรลา ต้องตายเป็นเพราะมันนี่ว่าเป็นปัญหา ว่าหากดีจริงอย่าบ่ส่งองค์เชวา ว่าจงแสดงมาออกให้เห็นเป็นสำคัญ